สวัสดีครับสมาชิกทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการเติมเงินเข้าไปเทรดในพอร์ตของ finup นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องเข้าไปที่แอป Binance ก่อนนะครับ ในในที่นี้ผมจะใช้ Binance ไทยนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับความจริงโอนจาก Exchange ไหนก็ได้นะครับ Bitkub Satang Pro หรือว่า Binance Inter ก็ยังได้นะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับเนื่องจาก Binance ในไทยนี่ครับเปิดตัวเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะขอยกตัวอย่าง Binance ของประเทศไทยนะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับ เราเข้ามาที่กระเป๋าเงินนะครับ ทีนี้ เราจะมาดูว่า เงินของเราอยู่ในพอร์ตนี้มีเท่าไหร่นะกรณีท่านที่สมัครเข้ามาใหม่ก็จะไม่มีเงินในพอร์ตนะครับ แต่ ในส่วนของผมนะครับ ซื้อแล้วเมื่อวานนะครับ หนึ่งพัน กว่าๆนะแต่ว่าอันนี้นะครับผมจะยกตัวอย่าง วิธีสั่งซื้อตัว ยู เอส ดี ที นะครับ จึง โอนออกไปข้างนอกให้เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบแปด นะทีนี้ ผมจะซื้อเพิ่มเข้าไปอีกประมาณ สามร้อย บาทนะครับ เพื่อให้ ได้ครบตามจำนวน หนึ่งพัน ยู เอส ดี ที นะครับ จะสาธิตวิธีการเข้าไปซื้อก่อนนะครับ ขั้นแรกนะครับ เข้าไปที่แตะไปที่ปุ่มฝากนะครับ ตรงนี้นะครับมีปุ่มสีเหลืองๆปุ่มฝากนะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ แล้วมันจะขึ้นมาคริปโตแล้วก็เงินบาทนะครับ เราแตะไปที่เงินบาทนะครับ อ่ามันจะมีรายการสกุลเงินนะครับ มันจะมีพิมพ์คำว่า ที เอช บี นะครับ เราแตะเข้าไปเลยนะครับ ใช้มือแตะเข้าไปเลย อ่าทีนี้ จะมีเมนูให้เราเลือกว่า จำนวนเงินที่ต้องการฝากนะครับ ในที่นี้ผมจะฝากเข้าไป จำนวน สามร้อย บาทนะครับ แล้วก็ แตะไปที่ Mobile Banking นะครับ ใช้มือแตะเข้าไปเลยนะฮะ อ่าเขาจะบอกว่าจำนวนเงินที่ต้องการฝาก สามร้อย ที เอช บี นะครับ หรือว่า สามร้อย บาทนะครับ อ่ะอันนี้ขั้นตอนนี้นะครับ เราจะบันทึกรูปภาพหรือว่าแคปหน้าจอหน้านี้ไปก็ได้นะฮะ แคปผมจะแคปหน้าจอหน้านี้นะครับ อ่าแล้วจากนั้นนะครับ จากนั้นเราโอนเงินเข้ามาเลยนะครับ โอนเงินเข้ามาเลย อันนี้ผมจะขอออกจากหน้านี้ไปก่อนนะครับ